สวัสดีค่ะ จะมาสอนการใช้งานเจ้าตัว Fujifilm นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ memory นะคะ เวลาเราจะใส่เข้าไปเนี่ย ก็ต้องเปิดตรงนี้ออกมานะคะ เลื่อนออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องใส่ให้ตรงล็อกนะคะ โดยที่สังเกตข้างในเนี่ย มันก็จะมีขั้วอยู่นะคะ เราก็ต้องใส่ให้มันตรงขั้วลบขั้วบวกนะคะ นี่นะคะ ข้างบนมี2ข้างล่างมี1นะคะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยค่ะ โดยที่ ต้อง นี่นะคะ ดันตัวเหลืองออกมาก่อนแล้วค่อยสอดเข้าไปค่ะ แล้วตัวเหลืองมันก็จะล็อกแบตไว้นะคะ ส่วนเรื่องของ memory เนี่ยก็ต้องใส่ให้ตรงล็อกเหมือนกันค่ะ โดยที่ สังเกตตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นช่องซึ่งมันจะไม่เท่ากัน นี่นะคะ เราต้องเรียง ให้มันเท่ากันนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่ไปกลับด้านมันอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงสัญลักษณ์ที่มันเป็น สีเหลืองก็ต้องอยู่ด้านล่างนะคะ ก็ใส่เข้าไปค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมี หัวมุมแบบนี้ มันจะแบบว่า มันไม่ตรงกันเนอะ มันหยักนะคะ ก็ เวลาใส่เนี่ยก็ต้องกดจึ๊ดๆอย่างค่ะ แบบอย่างนี้นะคะ กดจึ๊ดๆแล้วมันก็จะล็อกเข้าไปนะคะ แล้วถ้าอยากเอาออกก็ กดจึ๊ดจึ๊ดอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะล็อกเข้าไปนะ ไม่มีอะไรยากนะคะ เวลาปิดก็ปิดได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอปิดก็เลื่อนเข้าไปค่ะ ส่วนเดี๋ยวจะมาแนะนำปุ่มต่างๆนะคะ ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม on off นะคะ เปิดปิดนะ ก็กดไป ค้างนิดนึงนะคะ แล้วก็กดออกมา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์นะคะ เวลาจะกดถ่ายเนี่ย ทุกคน <laughs> ชอบกดแปลกๆกันนะคะ แบบว่า กดแบบจึ๊ดจึ๊ดอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้นะคะ คือแบบว่าเวลาเราจะเล็งโฟกัสเนี่ย เราต้องกดครึ่งหนึ่งของชัตเตอร์ก่อนนะคะ ค่อยคือกด นี่นะคะ อันนี้ก็คือกดค้างครึ่งชัตเตอร์แล้วนะคะ แล้ว กล้องเนี่ยมันก็จะโฟกัสวัตถุที่เราเล็งไว้ ก็คือเราอะต้องเล็งวัตถุที่เราอยาก จะถ่ายนะคะ แล้วก็กด ครึ่งหนึ่งของชัตเตอร์ค้างไว้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ สังเกตว่าถ้าสมมุติว่าเราอะ เล็งแล้วกล้องมันไม่โฟกัส มันก็จะขึ้นสีแดงให้นะคะ แล้วก็ จะเขียนตรงนี้ว่าแบบบอกว่า โฟกัสไม่เข้านะ เราก็ต้องย้ายตำแหน่งใหม่นะคะ แล้วก็กด กลับไปกดครึ่งหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ สมมุติว่าถ้าเราเล็งโดรนเนี่ย กล้องมันก็จะโฟกัสไปที่วัตถุ แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้เป็นแถบเหลืองนะคะ แสดงว่าโฟกัสเข้าแล้วนะคะ ก็สามารถ กดถ่ายได้เลยค่ะ เอาใหม่นะคะ กดครึ่งหนึ่งค้างไว้นะคะ อันนี้มันบังนะ แล้วถ้าสมมุติว่าแฟลชมันขึ้นเนี่ย มันก็จะมีเขียนแฟลชตรงนี้ แล้วก็เขียนระยะด้านล่างนะคะ F เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ นี่นะคะ แสดงว่ามันก็จะเปิดแฟลชนะ คือเราสามารถเปิดปิดแฟลชได้เดี๋ยวสอนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกดชัตเตอร์เบื้องต้นนะคะ ทำให้โฟกัสแม่นยำด้วยนะคะ เป็นการเช็คโฟกัส วัตถุแบบหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ มันก็โฟกัสโดนนะ เดี๋ยวมาแนะนำโหมดตรงนี้กันนะคะ อันนี้ก็คือซูมเข้าซูมออกนะคะ ซ้ายก็คือซูมออก ส่วนขวาก็คือซูมเข้าวัตถุนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกให้นะ ถ้าใกล้ๆมากก็จะต้องใช้เป็นโหมดมาโครนะคะ ส่วน ลงมาด้านล่างนี่ก็จะเป็นการปรับมุมของหน้าจอนะคะ ว่าจะให้มันมีเส้น บอกมิติแบบนี้ไหม หรือว่า ไม่อยากให้มีหน้าจอตรงนี้นะคะ มันก็จะ เราก็สามารถปรับเองได้เลยนะคะ เดี๋ยว ปกติแม่ค้าชอบใช้แบบนี้นะคะ ก็คือไม่มี เส้นนะคะ เส้นกั้น ชอบแบบว่ามองเห็นแต่ว่าก็ยังมีแจ้งเตือนไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ปรับไว้ให้ลูกค้าใช้ได้เลยนะคะ ส่วนเดี๋ยวค่อยแนะนำโหมดนี้ แต่ว่าเดี๋ยวมาแนะนำช่วงนี้กันก่อนนะคะ ก็คือ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเพิ่มความสว่างของหน้าจอนะคะ ส่วนตรง มุมขวาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเปิดปิดแฟลชค่ะ มีโหมดแก้ตาแดงด้วยนะคะ ส่วนปิดแฟลชก็คือไม่ใช้แฟลชนะคะ เมื่อกี้ก็ เป็นโหมด auto นะคะ หรือว่าโหมดแฟลชนะ ก็ อันนี้เป็นโหมด auto นะคะ ถ้าแสงไม่พอแฟลชก็จะขึ้นให้เอง นี่นะคะ มันไม่ขึ้นแฟลชให้แสดงว่าแสงมันเพียงพอนะคะ ก็คือตอนแรกเราเปิดโหมดแฟลชค้างไว้ มันก็เลยขึ้นแฟลชตลอดเวลา นี่ค่ะ ใช้แฟลชก็ เวลาถ่ายมันก็จะเปิดแฟลชตลอดเวลา เดี๋ยวเป็น auto แล้วกันนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโหมดตั้งเวลาถ่ายนะคะ สำหรับเวลาเราไปที่ไหนแล้วมันไม่มีตากล้องนะคะ เราก็สามารถวางกล้องไว้แล้วให้เราก็กดถ่ายแล้วระหว่างนั้นอะเราสามารถไปนั่งข้างๆเพื่อนเพื่อถ่ายรูปได้ค่ะ หมายถึงแบบเวลาเราไปถ่ายรูปคู่นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ได้แต่แบบปกติมันไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็สามารถกดถ่ายได้เลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีบอกวินาทีนะคะ จังหวะเนี้ยเราก็สามารถ เดินไปนั่งกับเพื่อนได้นะคะ โดยที่กล้องมันตั้งไว้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นโหมดตั้งเวลาถ่ายนะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นโหมดถ่ายภาพระยะใกล้นะคะ โหมดถ่ายภาพมาโครนะคะ สามารถโฟกัสภาพระยะใกล้ได้นะคะ อย่างเช่นจะโฟกัสกล่องอันนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็น feel แบบหน้าชัดหลังเบลอนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าลองไปถ่ายจริงแล้วใช้โหมดนี้สามารถถ่ายภาพระยะใกล้ได้ก็จะสังเกตว่าแบบ มันก็จะเป็นเบลอๆข้างหลังในภาพนะคะ เดี๋ยวลองปิดแฟลช นี่นะคะ มันก็จะโฟกัสแค่ด้านหน้านะคะ จะปิดก็ได้นะคะ แล้วแต่ ใจของลูกค้านะคะ เดี๋ยวมาแนะนำโหมดตรงกลางกันนะคะ โหมดตรงกลางก็จะมีโหมดปรับให้เลือกใช้หลายรูปแบบนะคะ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของโหมดของถ่ายภาพต่างๆนะคะ จะถ่ายวิดีโอก็ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เรากดมาในโหมดถ่ายวิดีโอนะคะ ก็สามารถกด เริ่มได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็กดชัตเตอร์มันก็จะเริ่มถ่ายได้นะคะ แต่ว่าเวลาถ่ายวิดีโอมันจะซูมเข้าซูมออกไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือถ่ายแล้ว นี่นะคะ ก็สามารถถ่ายเวลาถ่ายก็ อันนี้ได้ ก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะกด ปิดแล้วก็กดชัตเตอร์นะคะ มันก็จะจัดเก็บภาพให้นะคะ มีภาษาไทยก็ จะได้ดูง่ายขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเราอยากกลับไปเหมือนเดิมก็กดตรงกลางแล้วก็ กลับไปเลือกโหมดถ่ายภาพเหมือนเดิมได้เลยค่ะ ส่วนโหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดพวก feel แบบว่าโหมด portrait นะคะ ก็คือคล้ายๆหน้าชัดหลังเบลอเหมือนนะคะเหมือนโหมด macro ค่ะ แต่ อันนี้มันก็จะเป็นโหมด portrait นะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ ถ้าปิดก็คงจะเป็นโหมดพวกโหมดถ่ายภาพวิวนะคะ นี่นะคะ กลับไปเปิดเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ส่วนอันที่3ก็จะเป็นเรื่องของค่า iOS นะคะ ปรับเป็น auto ให้นะคะ ส่วนอันที่4เนี่ยเป็น คือมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นปรับขนาดของภาพนะคะ ปกติก็ปรับเป็น 12M ให้นะคะ ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดถ่ายภาพต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวลองถ่ายกัน แต่โหมดนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แบบถ่ายภาพไวอะไรเงี้ย ก็สามารถกดถ่ายค้างไว้อย่างนี้ได้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเลือกให้3ภาพ แล้วมันก็จะจัดเก็บไปนะคะ เราสามารถกลับไป ลบได้ค่ะ ก็ โหมดก็จะมีประมาณนี้ ส่วนโหมดสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเป็นโหมดติดตั้งนะคะ ติดตั้ง setting ต่างๆนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะละเอียดยิบย่อยลงไปนะคะ Digital Zoom ปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ มีสามารถปรับวันที่ได้นะคะ นี่นะคะ สมมุติว่าเราอยากปรับ วันพศนี้แล้วก็สามารถปรับได้ค่ะ 2023 เดือนจะสิ้นปีนะคะ ก็ปรับเวลาได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้นี้ ถ้าจะโอเคก็กดตรงกลางเหมือนเดิม มันก็จะกลับเข้ามานะคะ เวลาเราถ่าย มันก็จะเซฟไว้ได้นะคะ หมายถึงเซฟวันที่วันนั้นได้นะคะ เดี๋ยวลองเซตอีกที ปรับได้หลายแบบเลยนะคะ ความสว่างหน้าจอก็ปรับได้นะ นี่นะคะ เรื่องของภาษา มีความจริงมีหลายภาษามากนะคะ แต่เราเลือกเป็นภาษาไทยเนอะ มีเวลาอันนี้ด้วย เนี่ยค่ะ ก็สามารถไปปรับเอาเองได้นะคะ ส่วนด้านเดี๋ยวจะมาแนะนำโหมด ดูรูปภาพนะคะ ก็คือโหมดด้านขวาตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีเขียวนะคะ จอสีเขียวนะ ก็สามารถกดเข้าไปดูภาพได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เราไปถ่ายนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้ไปถ่ายในกล้องอีกตัวหนึ่งมาแล้วมันขึ้นว่าอ่านภาพไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นกล้องคนละชนิดกันนะคะ นี่นะคะ เข้ามาในโหมดรูปภาพแล้วก็สามารถเลือกซูมเข้าซูมออกขยายภาพได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซูมภาพได้นะคะ เลือกซ้ายเลือกขวาล่างบนนะคะ ถ้าอยากซูมออกก็กดซูมออกมาค่ะ มันก็จะค่อยๆกลับไปโหมดเดิม ส่วนตัวตรงกลางนี่ก็จะเป็นเมนูนะคะ สามารถเลือกเข้าไปอีกทีได้ค่ะ สมมติว่าเราอยากลบรูปภาพนี้นะคะ เราก็สามารถกดไปในเมนูแล้วก็กดลบภาพได้ค่ะ ซึ่งมันเนี่ยนะคะ พอเรากดด้านขวาไปมันก็จะมีเขียนบอกว่าเราอยากเลือกแบบไหน แบบว่าจะลบแค่ภาพนี้ไหม ก็คือเลือกทีละภาพก็ได้ หรือว่าจะลบทั้งไฟล์เลยก็คือเลือกลบทั้งหมดนะคะ แต่อันนี้เราอยากลบทีละภาพเราก็กดลบไปทีละภาพค่ะ เนี่ยเราอยากลบภาพนี้ก็กดโอเคค่ะ อยากลบไปหลายๆภาพ เนี่ยค่ะ แต่สมมติว่าอยากออกแล้วอยากลบแค่นี้ก็กด back ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะคะ เดี๋ยวมาพูดเรื่องของโหมดนี้กันนะคะ โหมดป้องกันการลบมันก็คือโหมดที่สมมติว่าเรากลัวว่าภาพนี้มันจะหายนะคะ เราก็สามารถล็อกภาพได้นะคะ โดยการกดโหมดนี้นะคะ สามารถเลือกทีละภาพหรือว่าป้องกันทั้งไฟล์ได้เลยนะคะ หรือว่าจะกลับมายกเลิกทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ ก็สมมติว่าอยากลบทีละภาพก็กดแค่เฉพาะภาพค่ะ เนี่ยค่ะ กดโอเคค่ะ มันก็จะล็อกภาพให้แล้ว แล้วมันก็จะเลื่อนรูปต่อมา แล้วมันก็จะถามอีกว่าอยากป้องกันไหม ก็กดโอเคค่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันกลับไปค่ะ นี่ค่ะ สมมุติว่าเนี่ยภาพเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้แสดงก็คือมันล็อกแล้วนะคะ แล้วถ้าเราอยากลบ ให้สมมติว่าลองเผลอกดลบเอานะคะ นี่นะคะ ถ้ากดลบมันก็จะเขียนว่าป้องกันภาพ ถ้าอยากย้อนกลับไปไม่อยากป้องกันภาพนี้แล้วก็ ก็กด ยกเลิกได้นะคะ ก็กลับไปที่เดิมค่ะ แล้วก็ยกเลิก กลับไป มันก็จะไม่มีแสดงแล้วก็คือสามารถลบภาพนี้ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะ สามารถกด play ได้เมื่อกดด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีเสียง อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายไว้นะคะ หยุด ถ้าจะหยุดคลิปก็กดด้านบนนะคะ มันก็จะหยุด นะคะ แล้วสมมุติว่าเราอยากกลับเข้าไปในโหมด ถ่ายรูปภาพเหมือนเดิมก็กดตรงชัตเตอร์แบบนี้ได้ค่ะ นี่กดไปปุ๊บหนึ่งกดไปแค่ครึ่งเดียวก็ได้นะคะ มันก็จะกลับเข้ามาในโหมดถ่ายภาพเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ กลับเข้ามาโหมดดูรูปภาพแล้วก็กดออกได้เลยค่ะ อยาก เปลี่ยนมาโหมดอีกโหมดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็แล้วเวลาปิดเครื่องก็กดออฟนะคะ ก็การใช้งานทั้งหมดก็มีประมาณเท่านี้นะคะ การประกันนะคะมี 14 วันหลังจากได้รับของนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนการชาร์จแบต จากเจ้าตัวที่หนีบกันนะคะ ก็ปกติเนี่ยแบตมันก็จะชาร์จได้2ที่ชาร์จนะคะ ก็จะมีเป็นที่ชาร์จแบบสายนะคะ แล้วก็ที่ชาร์จแบบหนีบค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนการใช้งานที่ชาร์จแบบหนีบไปนะคะ เพราะเราจะแถมตัวนี้ไปให้นะคะ ก็เวลาจะชาร์จเนี่ย มันจะมีบอกขั้วบวกขั้วลบนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าไอ้ตัวที่หนีบเนี่ยมันจะมีขั้วลบขั้วบวกนะคะ เวลาชาร์จมันก็ต้องแหย่ให้มันตรงช่องของ เจ้าตัวแบตนะคะ เนี่ยค่ะ สมมุติว่าคือสามารถหนีบออกแงะออกด้วยการกดตรงนี้นะคะ มันก็จะเปิดเข้ามานะคะ เราจังหวะเนี้ยเราก็สอดเข้าไปค่ะ โดยที่ ก็สามารถ เอาเข็มตรงเนี้ยให้มัน โดนตรงช่องสีทองนะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันโดนตรงช่องก่อนนะคะ แล้วก็ ลองชาร์จนะคะ โดยที่มันชาร์จได้2แบบนะคะ ก็คือสามารถใช้สายชาร์จก็ได้นะคะ เสียบตรงนี้นะ หรือว่าจะชาร์จกับปลั๊กโดยตรงเลย โดยการที่ มันก็จะมี ปลั๊กตรงนี้ด้านล่างนะคะ ก็สามารถใช้มือ ดันออกมาได้ค่ะ มันจะมีช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ เสียบเข้าไปตรงรู ปลั๊กค่ะ หมายถึงรูที่ชาร์จนะคะ แล้วพอ ชาร์จ พอสมมุติว่าเราอะถ้าเราชาร์จ โดนตำแหน่งใช่ไหมคะ มันก็จะ แล่นแบบนี้ให้นะคะ แต่ว่าถ้าชาร์จ หมายถึงถ้าชาร์จ ถ้าไอเข็มตรงเนี้ยมันไม่โดน ไอสีทองหัวแบตนะคะ มันก็จะขึ้นเลข100เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเราต้อง เปิดตรง นี้ออกแล้วก็ปรับให้เข็มเนี่ยมัน โดนตรง ขั้วของมันนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นที่ชาร์จ เอ๊ะ มันขึ้นเป็น เปอร์เซ็นต์ชาร์จแบบนี้ให้นะคะ นี่สมมติว่าถ้าแบบเนี่ยค่ะ ถ้าชาร์จไม่โดนนี่ เผลอ มันก็จะขึ้นเป็น100เหมือนเดิม หลังจากที่อธิบายไปเมื่อกี้ แล้วถ้าเรา ดันให้มันตรงขั้วกันอะมันก็จะกลับมาชาร์จให้เรานะคะ เดี๋ยวลองก่อน นี่นะคะ ถ้า คือสามารถขยับเข็มตรงนี้ได้นะคะ แล้วถ้าโดนขั้วแล้วมันก็จะนับเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ แล้วถ้าแบตชาร์จเต็มแล้วเนี่ย ก็สามารถเอาออกได้เลยนะคะ ไม่อยากให้คุณลูกค้าแช่ไว้แบบค้างนานๆจน แบตเต็มแล้วไม่ได้เอาแบตออกนะคะ เพราะว่า ถ้าเผลอชาร์จค้างไว้แบบนั้น แบตมันก็จะบวมนะคะ แล้วมันก็จะ มีอายุการใช้งานที่น้อยลงนะคะ ก็ถ้าชาร์จเต็มแล้วก็แนะนำให้เอาออกเลยค่ะ โดยการที่เปิดเหมือนอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาตัวแบตออกมาได้เลยค่ะ การใช้งานก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ